วันนี้ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันประชันกันระหว่าง2แชมป์นะครับเราไปสู่ช่วงประชันเงาเสียงกันครับวันนี้เป็นสุดยอดเงาเสียงของนักร้องแข็งแรงเป็นสายนักมวยด้วยนะจากนักมวยหญิงนักมวยไทยนะฮะแข็งแรงเต้นเก่งร้องเพลงเพราะกระแตและกระต่ายอาสยามครับ เป็นเวอร์ชั่นที่สนุกสนานมากสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่คือกระแตและกระต่ายอาสยามนะครับกับเพลงล่าสุดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น
ค่ะ
เป็นการนำเพลง
เพลงเป็นโปรเจกต์พิเศษของทางอาสยาม
ใช่แล้ว
เป็นไง อ่านไหนเล่ามาสิ
The Man City Lion ค่ะ ก็นำ เพลงเก่าใช่เพลงเก่าของพ่อชายมา
Man City Lion ค่ะ
ร้องมาทำใหม่ซิงเกิลแรกออกไปแล้วก็คือเป็นของใบเตยกับน้องจ้าที่ feat กันกับพ่อชายในเพลง
ใช่แล้ว
ค่ะ
เมียพี่มีชู้นะคะกระแตก็
เมียพี่มีชู้
แล้วอันนี้
จะเป็นหนึ่งในซิงเกิลนะคะแล้วก็เพลงนี้จริงๆ
ค่ะ
ชื่อเต็มคือมันเป็นพระรถเมรีใช่ไหมคะแต่ว่าก็เรียกสั้นๆเป็นเมรีค่ะ
เมรีเป็นเพลงแหล่
ใช่ เป็นเพลงแหละแต่ว่านำมาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นแดนซ์ของกระแตกระต่าย แล้วก็พร้อมกับความเป็นไทยประยุกต์ผสมกับความแบบสนุกสนานค่ะ
ครับ เขาเรียกไทย contemporary นะไทยร่วมสมัย
เขา <laughs> เยอะไปหมดใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
มีท่ารำด้วยนะ
มีรำมา
ค่ะ
มีท่ารำ
ผสมค่ะแล้วก็มีทั้งฮิปฮอปมี
ใช่
waacking มี vogue มาหมดเลยค่ะ
แดนฮอด้วย
ใช่ค่ะ
ตกลงเมรีมีทั้งภาคผอม
ภาคที่
ค่ะ
กับภาคเป็นยักษ์
เป็น <laughs> ใช
ยักษ์ใช่เพราะว่าเมลีเขาเป็นลูกครึ่งระหว่างคนกับยักษ์ค่ะ
่ ใช่
อ๋อ
ค่ะในเพลงนี้เขาเป็นนางเอกนะคะ
ใช่
ถ้าไม่มีกระต่ายนี่แบบเพลงไม่สมบูรณ์
จะต้องไปจ้างยักษ์มาอีกซื้อยากด้วย
<laughs> ไม่ต้องหา stand-in
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสามารถดาวน์โหลดเพลงของเราได้ที่ดอกจัน
เหมือนเลย
223 992
โอ้โหจำได้ด้วยอ่ะ
วันนี้เราจะมาเป็นต้นฉบับเงาเสียง
ค่ะ
ค่ะ
แต่เป็นเงาเสียงของกระแตนะเพราะว่าเสียงกระต่ายหายากมากพี่ลองหาแล้วมาสมัครนะมีโดนัลด์ดักแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
พวกมิกกี้เมาส์แล้วก็พวกตัวนก
เนี่ย
อันนั้นมัน
ที่วิ่ง
ตัวนี้เหรอหนึ่ง
การ์ตูนครับพี่
โรดรันเนอร์
อันนั้นการ์ตูน
เสียงนี้เสียงนี้หนึ่งสองสาม
นกหัวขวาน
ได้
นกหัวขวาน
โอ้
หมดละเพราะ
ก็
ค่ะ
ฉะนั้นเอาเงาเสียงกระแตแทน
ค่ะ
ได้ค่ะ
หลายคนก็บอกว่าน้องกระแตเนี่ยช่วงนี้งานเยอะทั้งละครทั้งร้องเพลงเนี่ยเขาถามว่ายังจำภาพเก่าๆของการเป็นนักมวยได้ไหม
ค่ะ
โอ้โห
ยังเป็นอยู่ไหมหนูยังออกกำลังกายยังเป็น
ชกอยู่ค่ะและยิ่งละครเล่นกับพี่สมจิตด้วยเกี่ยวกับมวยเลยค่ะแต่ว่า
พี่ไม่เชื่อสมจิตออกมานี่ดิ
แล้วพอเตะได้ไหม
เตะได้อยู่พี่
นี่ดู
เตะขาก่อน
มวยไทยแต่
ยัง
ยัง
ตรงนี้
ไม่เข้า ให้มันเข้าดิ
ยังไม่พออีกเหรอ
คิดว่ายังไม่เข้า
ได้
ลองเตะลำตัว
เตะเด้
เตะลำตัว
อ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยดังป๊อกด้วยอ่ะเดี๋ยวผมได้ยินดังป๊อกได้ยินไหม
ไม่ ครับ
ได้ยิน
ดังป๊อก
เดี๋ยว
ปักปัก
เอามือรับทำไมอ่ะ
ไม่จะบอกว่า
เขาจะให้เตะเข้าลำตัวแก
อาจจะลำตัวก่อน
ไม่เป็นไรไม่ดูกะว่าจะเตะวืด
อ่ะกระต่ายมา
เอาละเอาละ
กระต่ายลอง
กระต่ายเคยฝึกจริงๆใช่ไหม
เคย
เคยต่อยค่ะ
เอาเดี๋ยว
ชกกี่ครั้งชกหลายครั้งไหม
7ค่ะ
7 ครั้งเป็นไงบ้าง
ชนะกี่ครั้ง
แพ้หมดเลยแพ้หมดเลย
โอ้ย
หนูแพ้เพราะว่าหนูยอมแพ้หนูไม่ต่อยเขา
อ้าว
ทำไม
ขึ้นไปทำไมอะครับ
เขาตัวเล็กกว่า
อ้าว ก็ขึ้นไปต่อยมวยจะไปยืนยิ้มเหรอ
ใช่
ไม่แล้วก็อีกอย่างคือ
สงสารเขาอ่ะ
แพ้หรือชนะมันได้ตังค์เท่ากัน แพ้หรือชนะมันได้ตังค์เท่ากัน
มันคิดดีนี่เรื่องจริงคือขึ้นไปแล้วไม่อยากต่อยเขา
ไม่เหนื่อยเยอะ
ใช่
ลองเตะดูลำตัว
ไม่เป็นไรพี่สมจิต
เตะเป็นนางเตะเป็น
แรงๆพี่เขาเป็นนักมวยเขาโดนมาเยอะกว่านี้
อุ้ยพี่ไม่กล้า
โดนเขาเจ็บมาเยอะ เตะดังปัก
ข้ามหัวได้ไหมข้ามหัวแบบกระแตให้สูงกว่า
จะเอาก้านคอหรือจะเอาเลยหัว
เฮ้ยสั่งได้เว้ย
เอาเลยหัวดีกว่า
เอาเลยหัว
ถ้าก้านคอเดี๋ยวกระดูกขึ้นเดี๋ยวไปอยู่กับพี่กิ๊กอีก
หนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเก่งเก่ง
นางเตะสูงได้
นางเตะสูงได้
เก่งครับเก่งถือว่าเก่งมาก
แอนเดอร์พิว
สมัยตอนเป็นนักมวยนี่คือเป็นมวยเตะอะ
มีฉายามีชื่ออะไรไหม
แข้งมหาปลัยแข้งมหาปลัย
โอ้โห
ไปไป ไปเดือดไป
เข้าคู่เข้าคู่เข้าคู่
บ้า
เฮ้ย
มัน
หงายท้องแน่
คางคกเนี่ย
ไม่เห็นใจน้อง
กระต่ายโชว์อยู่ที่สวนสัมพลาหรือที่ไหนนะ
เป็นนักมวย
เขาอยู่สวนนงนุชนี่กระแตกระต่าย คนนี้นักมวยเก่านะลูก นี่เรื่องจริงนะก่อนที่มาอ่านข่าวเป็นนักมวยเก่า หลับสนิทสิทธิ์นอนนาน หลับสนิทสิทธิ์นอนนาน
ตอนหลังเปลี่ยนชื่อแล้ว
เป็นไรคะ
นอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนานนอนแน่ลูกเจ้าแม่นอนนาน
ผมก็เคย
ชื่อเป็นมงคลทุกอันเลย
เคยต่อยเหมือนกัน
เคยต่อยชื่อ
ทนหน่อยต่อยใช้นี่ทนหน่อยต่อยใช้นี่
โอ้ ดีๆทั้งนั้นอ้าวขอบคุณคุณสมจิตมากครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องแต่น้องตายครับวันนี้เป็นกรรมการ
ได้เลย
นะครับเชิญครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้เวลาที่จะมาดูว่าใครจะเป็นเงาเสียงของกระแตนะครับแต่เพื่อความง่ายดายสะดวกในการคุย ไกล ออกมา ช่วยกันคุยกับเงาเสียงของเรา
ได้พร้อมครับ
ไปพบกับเงาเสียงคู่แรกของกระแตครับ หนูเล็ก โอ้ หุ่นเหินเหมือนกระแตทุกอย่างเตะโชว์เตะ
พี่ เธอ
คุณหนูเล็กเป็นนักแสดงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
เป็นอะไรครับ
เป็นคนทางบ้าน
อ๋อเป็นคนสมัครทางบ้าน
คนสมัครทางบ้าน มาจากที่ไหนครับ
ที่ไหน
จะสงขลา
อ๋อมาจากสงขลา
เฮ้ยมันฟังออกวะ
ไม่ฟังไม่ออกเพราะว่าพอกับมัน
พี่กระแต แม่หนูตั้งชื่อหนู
ว่า
กระโตกกระตากกระโตกกระตาก เมื่อกี้ใครหัวเราะไม่ชอบเลยอะ ใครหัวเราะหนู
คนนั้น
ไม่ชอบให้ใครหัวเราะ
ไม่ชอบ
อยากให้เขาทำไงบอกมาเดี๋ยวอาสั่งให้หมดเลย
อันนี้อาเหรอ
ทำไม
ยอมนับญาติคุณละ
พอเรียกอาเลยกา
น้องกระโตกกระตากครับขอร้องอยากกันได้ไหมครับ
เฮ้ยเขาเป็นแขก
เอาเหรอ
ถึงเขาจะนิสัยชั่วไงเราก็ต้องโอเคเข้าใจว่าเราต้องให้เกียรติแขก
แล้วทำไมถึงชอบกระแต
ทำไมถึงชอบ
ชอบมากค่ะหุ่นเขาดีค่ะ
เขาดีแล้วกระต่ายล่ะชอบไหมกระต่าย
ชอบไหม
กระต่าย ชอบมากเลยชอบทั้งสองคนชอบ
เฮ้ยผมว่าเอาเนี่ย เอาไปเก็บไว้เป็นคนสุดท้ายได้ไหม
คุณให้เกียรติเขาเลยครับ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
น่ารักตาย ยังไง
ใจเย็น
ขอโทษระหว่างเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องทิพย์นะน้องเดิน
อยู่ตรงนี้สิ
ทิพย์
น้องหนูเล็กน้องหนูเล็กเฮ้ย
ช่วงนี้ก็ไม่เบา
คุณทิพย์ครับคุณทำงานอะไรครับ
ทิพย์สวยนะเนี่ยทิพย์สวย
ทำงานอะไรครับ
รับงานร้องเพลงแล้วก็ทำวงดนตรีด้วยค่ะที่บ้านมีวงดนตรีเล็กๆค่ะ
มีวงดนตรี
ว่าเรามีวงดนตรีของตัวเอง
ใช่ค่ะ
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นวงอะไรลำซิ่งเป็น
ไม่ใช่ค่ะก็เป็นวงลูกทุ่งธรรมดาวงอิเล็กโทรน
โอ้ยลูกทุ่งธรรมดา
ทำไมมันเป็นยังไงลูกทุ่งธรรมดาเป็นไง
ไม่ชอบเลยอ่ะ
มันต้องลูกทุ่งยังไง
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบพี่อ่ะไม่ชอบพี่อ่ะ
เฮ้ยนี่ช่วย อสรพิษมาก
อันนี้เราวงดนตรีแล้วเราร้องเพลงกระแตไหมที่วงเรา
ร้องเหมือนกันค่ะ
คนนั้นเขามีวงดนตรีแล้วหนูมีอะไรไหมคะหนูทำอะไรไหมคะ
อ๋อทำค่ะ
ทำอะไร
แม่ทำงานเกี่ยวกับการบินค่ะ
เป็นแอร์เหรอ
ขายตั๊กแตนทอด
เอ้าคิดว่าขายว่าวไม่ได้ขายว่าวใช่ไหม
คุณพ่อทำอะไร
คุณพ่อ
พ่อทำงานเกี่ยวกับศาลค่ะ
อะไรนะ
ศาล
อุ้ยผู้พิพากษา
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ศาลเข่งขายค่ะศาลเข่งขายค่ะ
ศาลเข่ง
บอกตรงนะฮะเข้าป่าเจองูเห่าไงนี่ตีนี่ก่อนเลย
เพลงเปิดใจสาวแต่
น้องทิพย์มา marking ตรงนี้นะลูกมา
ไป
ตรงนี้
โ
อ้โห
อ้าวฟังตัวอย่าง
นั่งร้องไม่ได้พี่ต้อง
ชอบมันเต้นมากเลย
อยากเป็นเงาเสียงกระต่าย
มาเปิดใจสาวแต่เอาเลยลุย
อันนี้เ
ใช่ไหมคะ
เอาให้พอเอาให้พอเอาให้สบายใจ ให้มันสบายใจกันไป
พี่ดูถ้าจบเขาที่สไปเดอร์แมนนะ
อ่ะมาเข้าไอ้นั่นไม่ต้องเข้าหรอกมา เอาล่ะรอบนี้กรรมการตัดสินก่อนนะครับ A หรือ B ครับเลือกครับ โอ้ B เยอะกว่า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  เฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ย
หนูเล็กเนี่ยทำเอาผมจำไม่ได้เลยว่าทิปเขาทำอะไรไปบ้าง หนูเล็กนี่ออกสนุกฮะออกตลกแต่ว่าเรื่องเสียงเรื่องการร้องอ่ะทิปร้องได้ดีกว่า
น้องหนูเล็กเนี่ยเสียงเขาเป็นคน
ไม่ต้องเลือกน้องอ่ะถ้าไม่เลือกไม่ต้องเรียกน้องอ่ะ
หนูเล็กเนี่ยนะ คือน้องหนูเล็กเนี่ยเป็นคนร้องเพลงดีอยู่แล้วปกตินะครับแต่อีกคนนึงเนี่ยร้องดีกว่าด้วยชำนาญร้องบ่อยต้องยกให้คุณทิพย์ครับ
คุณทิพย์ไป
นะฮะ
เสียง
ไม่ต้องพูดหรอก
เอาเลือกให้เขาเลือกแก
เพลงสนุกเสียงก็เลยไม่ค่อยผมว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยคุณคล้าย
เอาพี่แล้วทำไมไม่เลือกเสียงก่อนนะ
ก็เลยมาดูลีลาไงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมชอบความเนียนของหนูเล็ก ที่เสียหลักล้มตีลังกาแล้วก็มาโพสท่าค้างอยู่เพลงจบพอดี
จริงๆเสียงเนี่ยทั้งคู่ไม่ได้มีใครโดดเด่นจนเหมือนแบบเป๊ะๆของกระแตมาก
เขาก็ร้องเป็นตัวเขาเองไปหน่อย
ต้องมาดูที่ลีลาแล้วหนูเล็กอ่ะโอ้โหลงทุนขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปผ่าตัดหลังนะเนี่ย ตังค์ที่ได้ไปมันจะพอหรือเปล่านะฮะก็เอาเป็นว่าเป็นคะแนนสมเพศจ้ะ
ทิพย์จ้าพี่ตั๊กกราบและทิพย์อย่าโกรธนะลูกนะที่พี่ไม่ได้เลือกเพราะว่าโอ้โหคุณหนูเล็กเขาลงทุนซะขนาดนั้นแต่ว่าหลายคนเนี่ยบางท่านอาจจะหันแฟบๆดูไม่ทันเรามีภาพ slow motion ให้ดูนะคะ <laughs> กดปุ่มนะคะภาพ slow motion
กด replay แป๊บนึง
replay
รีโมท
replay ต้องให้หมอทำ
ตุ๊ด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 
ไม่เคยท้อถอยไม่เคยท้อถอย
หนูอยากทำท่าเดียวกับพี่หนูเล็ก
มา เป็นภาพ
slow motion ของหนูเล็ก
ดูค่ะกดตุ๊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 ด
โอ้โห อ๋อ อ๋อ ตาย ข้างข้างข้างเอาข้างไปเอาข้างไป ลำโพงลำโพงโอเค
เดี๋ยว
อะไรมึน
เจ้ามืดตา
มีมึน
เฮ้ยความดัน
เฮ้ยระวังความดันขึ้น
เขาตีลังกาไปหน้าไม่ได้
ไปหลัง
ข้างหลัง
เอาวะ
ตุ๊ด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 
เอาล่ะลูกเอ้ย เราไม่ต้องทำได้ทุกอย่างหรอกตาย
กล้วยอะกล้วยครับต้องกล้วยอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวหากล้วยให้กินขอบคุณค่ะ หนูเล็กไปรอรอบต่อไปน้องทิพย์ไปล้างแป้งออกครับเชิญครับ ตอนนี้มาพบกับเงาเสียงคู่ที่สองครับ โอ้ยมีตัวเล็กพกแขกมากเลยรู้จักกันเหรอคะ เดินยิ้มกันออกมานี่ยังไง
รู้จักทั้งคู่เลย
คนนี้ก่อนบีเป็นใคร
พี่เป็นแฝดหนูอีกคนนึงเลยอ่ะแต่ว่าเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับตั้งแต่อัลบั้มแรกเลยค่ะหลายปีแล้วค่ะ
แม่หน้าเหมือนคล้ายๆ
เขาเหมือนหนูมากเลยเจาะหูอะไรเหมือนแบบคุย
แล้วเบนอ่ะเบนเป็นใคร
เป็นน้อง
เป็นน้องสาวเป็นญาติเลยค่ะ
เป็นญาติเลยเหรอ แล้วทำไมหนูเลี้ยงเขายังไงทำไมได้แค่นี้เองอะคะ หนูเบน
แรงเกิดหน้าแรง
เกิดหน้าแรงเหรอ
หนูขนมครกขายดีไหมลูก
บ้านหนูไม่ใช่คนแคระค่ะ
เรียนหนังสืออยู่
กำลังศึกษาอยู่ค่ะที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพค่ะปีที่4
อ๋อเรียนเภสัช
อีกหน่อยน่าจะเป็นเภสัชกรด้วย
เรียนเก่งด้วย
แต่บ้านหนูเรียนเก่งทุกคน
เรียนเก่งเฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นญาติเขาเลยเหรอ
ค่ะแม่ของหนูค่ะเป็นน้องสาวของพ่อพี่แต่พี่ต่าย
ลูกพี่ลูกน้อง
คุณอาคุณน้าอะไรอย่างงี้เนาะ
แล้วน้องบีทำงานอะไรครับ
เป็นเจ้าพนักงานของโรงพยาบาลพหลค่ะ
เจ้าพนักงานนี่เป็นไงอ่ะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะเจ้าหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์
เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์
วันนี้หยุดงานมาเพื่อจะมาเจอพี่กระแตแล้วก็กระต่ายค่ะ
หยุดงานมาเลย
เขาปิดโรงพยาบาลเลยนะจ๊ะ
ประชาสัมพันธ์ไม่หยุดปิดโรงพยาบาลมาเลย
เอ๊ะน้องเป็นประชาสัมพันธ์ก็ต้องคอยประกาศใช่ไหมคะ
ใช่
คุณสัญญาคุณากร
รับยา
กรุณารับยาที่ช่อง7ด้วย
มารับที่ช่อง
แบบนี้ป่ะ
ประมาณ
ไหนลองสิประกาศสิ
ท่านผู้เจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2379 กรุณาเคลื่อนย้ายของท่านในวันนี้ค่ะ พี่ดูจะปั่นจักรยานไปซื้อน้ำแข็งค่ะขอบคุณค่ะ
ไปบังจักรยานเขา
เภสัชก็ทำได้เชื่อไหม
ไหนดูประกาศดูซิ
ตรง
ปัดเมียง
สวัสดีเจ้าท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 2315 กรุณาย้ายรถของท่านโตยนะเจ้าบะเดียวล้อรถเหลือล้อเดียวแล้วนะเจ้า
เห็นไหม
นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอาเราส่งไปสิ
โปรดทราบโปรดทราบ
พี่ชอตเป็นประชาสัมพันธ์
ทราบแล้วก็บอกสิ
ไอ้บ้าแกต้องบอกเขาสิ ไม่ใช่ให้เขาทราบ
ก็ไม่เห็นใครบอกว่าทราบมันจะได้พูดต่อโปรดทราบทราบหรือยั
ทราบแล้ว
ทราบแล้วก็โอเคแค่นี้แหละ
ทราบแล้วก็ไม่ต้องบอก
พี่อยากจะให้น้องเนี่ยอู้กำเมืองเนอะว่ามี
ผู้ใด
เนี่ยที่บอกว่าน้องเนี่ยพ้องเพลงว่าเหมือนกระแตขนักขนาด
แต่ก็มีหลายคนอยู่เจ้าแต่ว่าเอาเวลาไปห้องเพลงอย่างเงี้ยเจ้าก็บอกว่า
ไปห้องที่ไหนในร้านใน
งานต่างงาน
โอ้ออกงานด้วย
ฮับงาน
ฮับงานด้วยแล้วคนเห็นเหรอเวลายืน
เจ้า
พี่ฮะเขามีขาถึงไม่จะมีมาน้อย
ไหนเตะดูดิเตะดูการเตะสูง ทางนี้บ้างบีเตะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาสูงกว่าเธออีกเป็นเตะสูงกว่าอ้าวหนูจะต้องร้องเพลงจ้างมันเตอร์กระแตตัวอย่างค่ะ อ้าว ไอ้นี่ก็ลุกตอนเขาเลิกอ้าวจ้างมันเตอร์จ้า โอ้ยอยากจะบอกว่าคู่นี้ใครก็ได้อะเดี๋ยวดูว่าจะเป็นใครอ้าวสองท่านเชิญ มาดูนะครับว่าใครจะเหมือนในใจของกรรมการ A หรือ B ครับเลือกครับ เกมศูนย์เลยนะเนี่ย
กรรมการไม่น่ารักเลยไปเลือกทำไมคนร้องเหมือนอ่ะเลือกทำไมคนร้องเหมือนอ่ะ เดี๋ยวก็ชนะหนูไม่น่ารักอ่ะ
น้องเบน ร้องเหมือนครับร้องเหมือนสำเนียงเหมือนด้วยเพราะว่าเป็นคนลำปางด้วยกันบ้านเดียวกับพี่บ้านพี่กับคนลำเหมือนกัน
คนลำไหนคะ
ลำไหน
ลำลูกกาครับ
เราตัดความเป็นญาติพี่น้องไม่เกี่ยวกับทั้งกระแตกระต่ายนะฮะ
เกี่ยวไม่เกี่ยว
เสียงก็จะบางไปนิดแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วภาพรวมแล้วคุณเบนจะใกล้เคียงกว่านะครับสบายปากกว่า
ร้องแบบไม่ต้องพยายาม
เพราะเพลงเหนือ
ร้องยาก
ร้องยากทำไมไม่ร้องให้ง่ายอ่ะ ร้องยากอ่ะไม่น่ารัก
ดูพี่ที่นั่งข้างๆเขาทำหน้าแบบ <laughs> มันก็อยากขยง
ไม่ใช่เขาเกรงใจเป็นดารา
อ๋อเราเป็นดารา
ให้เบนเพราะว่าเบนร้องใกล้เคียงกระแตมากสุดแต่ว่าบีก็ร้องดีนะคะลูกแล้วแถมยังสวยด้วย
คือถ้าบีไม่ร้องเนี่ยเหมือนกระแตมากเลยนะ
หน้า
หุ่นทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่พอร้องมาไม่ค่อยเหมือนเราต้องยอมให้เขานะเพราะเบนเนี่ยเขาเสียงเหมือนกว่า
บีร้องหวานครับ ส่วนเบนร้องสนุกกระชับเพราะว่าทางร้องแบบเพลงเร็วอ่ะต้องร้องให้มันกระชับ แต่บีร้องแบบหวานไปหน่อย
อ้าวขอบคุณน้องบีครับมาหนูเล็กมา
วายขอบพลาสติก
ใส่ถุงน่อง
ไม่น่ารัก
หน้าพลาสติกหนูยังไม่ว่าเลย
หน้าพลาสติกนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช้ครีมอย่างเดียวใช่ไหมเห็นบอกทำธุรกิจ
นี่ที่หน้าสวยแบบนี้เพราะว่าใช้โชแตม
พอทาแล้วหน้ากลายเป็นเท้าเงี้ยเหรอทาแล้วหน้ากลายเป็นเท้าเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
ของใครของใคร
ของหนูสิไอจีเชอแตมบายหนูเล็กค่ะขายดีมากๆเลย
คุณกระแตครับรอบนี้คุณจะต้องเป็นคนตัดสินนะครับ
ครับแต่จริงๆแล้วเงาเสียงหนูอ่ะที่เหมือนที่สุดเลยนะ กระต่ายแล้วเหมือน
ผมรู้แล้วคุณเอารางวัลไปสองคนนี้โดนแป้งคู่เลย เอาล่ะเราทำเสียง
ดีใจเขาชมอ่ะ
ฟังตัวอย่างเพลงตืดมา อ้าวเพลงตืดครับดนตรี เอาดิ เขาถนัดเพลงนี้จริง
บอกแล้วว่าเพลงนี้มันยากอ่ะ
เหนื่อย
มันหายใจหนูปืดปาดปืดปาด
หนูเล็กก็สอนท่าของหนูเล็กให้กระแตไปเต็มมันสิ
แขนด้วยแขนด้วย
ไป ถามกระแตไหมว่าอยากได้ไหม
กระต่ายลองช่วย
ได้ค่ะลองได้
กระต่ายทำได้เหรอ
มีอะไรบ้างไหมที่ทำไม่ได้ ไม่เราเป็นศิลปินเราต้องทำได้ทุกอย่าง
ยังเหนื่อยอยู่
มาดนตรีมา
เก่งอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะขอบคุณค่ะทำได้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี้หมดรอบนี้หมดโชว์นะฮะเดี๋ยวให้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าโชว์กันใหม่นะครับ
สองคนมาเข้าตู้เชิญเอาความเหมือนนะจ๊ะ กระแตกระต่ายปรึกษากันได้จะชอบ A หรือ B ครับ เลือกครับ A เบาๆเดี๋ยวจะฟุ้งไปทั้งห้องอุ้ยแต่สวยเลยนะพอตัวขาวสวยนะ
สวยสวยไอ้แม่มาขอดิ
โอ้โห ไม่สวยละ
เมื่อกี้มั่นใจมากเลยอ้าปากเนี้ย แป้งลงปากเต็มๆเลยอ่ะ
นี่คือไม่ได้เกี่ยวกับญาติพี่น้องต้องเรียนตรงๆนะคะคือเราเอาเสียงถึงน้องไม่ใช่ญาติก็ต้องเรียนเพราะว่าจริงๆพี่หนูเล็กร้องดีแต่ว่าในการที่จะร้องทั้งร้องทั้งเต้นเราต้องควบคุมเสียงตัวเองให้อยู่ด้วย
มันควบคุมไม่อยู่อ่ะ
เขาถึงไม่ให้ไง
ถ้าสมมติพี่หนูเล็กแบบร้องแล้วควบคุมเสียงได้นะหนูจะเลือกพี่เล็กนะเพราะว่าลีลาดีด้วยอะไร
รู้ไหมว่าท่านี้ฝึกมานานมากเลยอะ
แต่ว่าน้องเบน
ควบคุมเสียงไม่ได้
น้องเบนก็เต้นด้วยก็ไม่ได้เต้นน้อยๆก็เต้นเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ในระดับแบบเสียงที่แบบดีกว่าอะไรอย่างงี้
มันต้องร้องแล้วทำ
ไม่ต้องพูดหรอก
อะไรไม่ได้ไม่จิ้มไม่ประจับมันใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้เรื่องนี่
ใครจะทำรายการก็ทำไม่ทำแล้ว โอ้ย
ไม่ด่าแล้วว่าไม่ด่าแล้วก็ได้อะ ไม่ด่า
เฮ้ยใครมีเบอร์พี่กิ๊กไปเรียกกลับมา ไม่ไหวแล้วเว้ย
ไม่ด่าแล้ว
นี่ปากดีวันนี้น้ำไม่ไหลด้วยรู้ป่ะ
ไม่เป็นไรคนเยอะขอน้ำลายคนละหยด
พอละออกไประวังโดนกระทืบเดิน
ผมดูแล้วเหมือนช้างตกมันกับคนเมายาบ้าครับ
โอเคขอบคุณน้องกระแตน้องกระต่ายแต่ว่ายังอยู่กับเราเพื่อโชว์สุดท้ายนะครับขอบคุณมากครับกระแตกระต่ายอาสยามครับ